มาค่ะพี่น้องมาค่ะคลิปนี้ก็มีโชคอีกแล้วบันที่นี่พี่น้องนะคะแต่ว่าสำหรับคลิปนี้นี่แม่หน่อยพูดชัดค่ะพี่น้องนะคะสำหรับในมือนี้นะคะนี่ละนะคะหลังจากที่ทางด้านทีมงานรถตู้น้องอุ๋งอิ๋งพี่น้องเนาะทางด้านเสียนนท์เจบีนะคะได้เดินทางไปรับขวัญนะคะทางด้านน้อง YouTube ค่ะพี่น้องนะคะ แล้วนี่ละก็ได้มีการมาจอดร้านอาหารแห่งหนึ่งค่ะพี่น้องแล้วแม่หน่อยเพิ่นได้เว้าความฝันออกมาวันเถาะเนาะพี่น้องเนาะนะคะสำหรับความฝันครั้งนี้อันนี้ก็แล้วแต่ เอฟ ซี แฟนคลับสิพิจารณาก็ลองไปตีเป็นเลขเบิ่งนะคะว่าสิเป็นตัวใดเนาะพี่น้องเนาะนะคะเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปฟังคลิปพี่น้องว่าสำหรับความฝันของแม่หน่อยนี้เล่าได้ฝันว่าจังใดนะคะเอาไปเบิ่งคลิปกัน
ฝัน
ก็ยังว่าข่อยฝันว่าปิง จับข่อย
บอกปิ้งปิ้งกับแปด จับเจ็ด
นี่มันจับอันนี้ส่วนน่องข่อยนี่ บ่ฮู้มันดูดเลือดข่อย
ปิ้งแปดจับเจ็ด
มานี่มันกำว่าดูดตรงคอข่อยอีก โอ้ย เออ
เอา
ข่อยมักแปดหนึ่ง
ถ้าบ่ฝันหยังละลมหัวนอนเฉย
เป็นหนึ่งแปดห้า
นั่นล่ะค่ะพี่น้องสำหรับทางด้านแม่หน่อยนะคะเล่ากะนี่ล่ะได้ฝันนะคะว่ามีปิงนี่มาจับขาเล่าวันเถาะนะคะแล้ว ทางด้านพ่อเอกก็เลยเว้าขึ้นนะคะว่าคันปิงนี่ก็สิบ่แปดบ่คันจับนี่ก็สิบ่เจ็ดบ่พันนะพี่น้องแม่หน่อยยังเว้าขึ้นอีกนะคะว่าหลังจากที่มาจับขาข่อยแล้วนี่ก็มาจับข้อข่อยพันนะพี่น้องนะคะเอาเป็นจังใดแม่หน่อยบอกว่า อ่าบ่รู้ล่ะข่อยมักแปดห้าพันนะพี่น้องนี่คือหลุดออกมาจากปากแม่หน่อยเนาะพี่น้องเนาะนี่ละสำหรับความฝันฝันแบบนี้ เอฟ ซี แฟนคลับมีความคิดเห็นว่าจังใดเนาะพี่น้องเนาะคันปิ้งนี่ปิ้งนี่ก็สิบ่แม่น แปดอ่าแปดบ่เนาะพี่น้องเนาะหรือว่าปิ้งนี่หมายถึงตัวเลขใดแล้วคำว่าจับพี่น้อง อ่าบางคนนี่อาจสิบอกว่าบ่แม่นจับ แต่ว่าอาจสิแปลเป็นหมายถึงเกาะก็ได้แม่นบ่พี่น้องปิงเกาะขาจังซี่แหมหรือเพิ่นเอิ้นว่าปิงจับขาคันบอกว่าปิงเกาะขานี่เกาะนี่ก็เก้าเด้ค่ะพี่น้องแปดเก้าบ่ปิงกับแปดเกาะก็เก้าแปดเก้าเก้าแปดบ่แม่นบ่คะเนาเนาะพี่น้องเนาะนะคะแต่ว่าแม่หน่อยเราใส่คำว่าปิงนี่มาจับขาหลายคนก็เลยพากันตีไปนะคะว่าอาจจะเป็น แปดเจ็ดเพราะว่าเจ็ดนี่ก็จับจังสี่แหมเอาอันนี้ก็แล้วแต่สิพิจารณา มาเบิ่งความคิดเห็นของ เอฟ ซี แฟนคลับบัดที่นี้พี่น้องนะคะว่า หลายท่านหลายคนนี่มีความคิดเห็นว่าจังไหนนะคะผู้นี้บอกว่าแปดหนึ่งค่ะพันนะพี่น้องผู้นี้บอกว่าห้าแปดเจ็ดเด้อแม่หน่อยผู้นี้บอกว่าแปดสี่ผู้นี้บอกว่าแปดห้าผู้นี้บอกว่าแปดหกค่ะพี่น้องผู้นี้บอกว่าแปดเจ็ดสี่นะคะผู้นี้บอกว่าแปดหนึ่งแล้วก็แปดสองพันนะพี่น้องเอาสรุปแล้วมีทุกแปดค่ะพี่น้องแปดสามก็มี โอ้โหมีทุกแปดอีหลีบางคนบอกว่าเจ็ดแปดเนาะพี่น้องเนาะเอานั่นล่ะมีทุกแปดค่ะพี่น้องแต่ว่าแปดเก้านี่บ่มีคนเขามาคอมเมนต์แต่ว่าแต่ว่าแอดมินคิดว่าแปดเก้าก็มีโอกาสเป็นไปได้เด้นะคะคันล่อง เปลี่ยนจากคำว่าจับมาเป็นเกาะขาจังซี่แหมเกาะนี่ก็หมายถึงเก่าอาจจะเป็นแปดเก้าเก้าแปดก็ได้เนาะพี่น้องเนาะเอานั่นล่ะก็ที่ว่าเป็นอีกหนึ่งแนวทางนะคะหลายคนบอกว่าแม่หน่อยนี่เราคืออ่านี่ล่ะอ่าเฮาเห็นคลิปซาไปแอดมินเห็นคลิปซาไปค่ะพี่น้องนะคะนี่ล่ะสำหรับความฝันครั้งนี้ของแม่หน่อยไม่แน่อาจจะมาให้โชค เอฟ ซี แฟนคลับก็ได้เนาะพี่น้องเนาะนะคะแล้วพี่น้องอ่าสำหรับก่อนหน้านี้ เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนจำได้บ่ค่ะนะคะทางนั้นแม่หน่อย เราได้มีการไปซี้ ป้ายทะเบียนรถค่ะพี่น้อง ซึ่งนะคะสำหรับป้ายทะเบียนรถคันนั้นนี่สิเป็นอ่าหก หกศูนย์เก้าสองค่ะพี่น้องแม่หน่อยเพิ่นได้บอกว่าเอาตัวนี้มาใส่ตัวนี้เอาตัวนี้มาใส่ตัวนี้แอดมินเบิ่งคลิปแอดมินก็ยังงงอยู่ค่ะพี่น้องว่าตัวนี้แล้วคือตัวใดตัวนี้เอามาใส่ตัวนี้เอามาใส่ตัวนี้แอดมินก็งงอยู่ค่ะพี่น้องว่า อ่าเอาตัวใดมาใส่ตัวใดกันแน่แต่ว่าลงท้ายนี้ก็สิเป็นเก้าสองป้ายทะเบียนรถนี้หกศูนย์เก้าสองค่ะพี่น้องโอ้ถือว่าเป็นตัวเลขที่สวยงามมากๆแอดมินนี่มาเก้าสองกับหกสองค่ะพี่น้อง นะคะเก้าสองหกสองนี่ล่ะแล้วก็เก้าหกนำเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ที่บอกว่าอ่าปิงกอคานี่แปดเก้าก็มักค่ะพี่น้องโอ้ มักหลายโตเนาะพี่น้องเนาะมักหลายโตกะซื้อหลายโตวันเถาะแต่ว่าก็บ่ได้อ่าซื้อหลายพี่น้องพ่อนี่ล่ะได้ฟังน้ำเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าคันถูกนี่ก็ถือว่าดีไปเนาะพี่น้องเนาะเอานั่นนะคะพี่น้องสำหรับในมื้อนี้นะคะทาง ด้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทีมงานรถตู้ค่ะพี่น้องได้เดินทางไปรับขวัญทางด้านน้อง YouTube เนาะพี่น้องเนาะนะคะหลังจากที่ว่าอ่า เป็นมื้อนี้เป็นมื้อหยุดพี่น้องเป็นมื้อเดินทางวันเถาะนะคะหลังจากที่อ่าบ่ได้มีเวลาเนาะพี่น้องเนาะย้อนว่าน้องอุ๋งอิ๋งน้องก็ไปทำการแสดงทุกมื้อวันเถาะนะคะสำหรับมื้อนี้ก็ถือว่าเป็นมื้อว่างก็เลยนี่ละได้ไปรับขวัญทางด้านน้อง YouTube พี่น้องได้เห็นอุ๋งอิ๋งพี่น้องน้องได้พ้อกับน้อง YouTube น้องกะถึงกับยิ้มไม่หุบวันเถาะนะคะคือว่าอ่าอุ๋งอิ๋งนี่เอ็นดูน้อง YouTube มากๆเนาะพี่น้องเนาะบางคนบอกว่าสอนุชนี่มีลูก เทิงเบิดสี่คนหน้าตาคือกันเบิดสุคนค่ะพี่น้องจะบังเอิญอะไรขนาดนั้นสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะพี่น้องเนาะสำหรับอุ๋งอิ๋งนี่หลายคนบอกว่าถึงแม้ว่าสิบ่แม่น ลูกแท้ๆถึงแม้ว่าสิเป็นลูกบุญธรรมก็ตาม แต่ว่าหน้าตาคือกันพี่น้อง ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ หลายคนบอกว่าอุ๋งอิ๋งนี่หน้าตาคือยาสุภาพพันนะพี่น้องเอาก็ว่ากันไปนะคะ แต่ว่าก็เป็นตะเงิดอยู่เนาะพี่น้องเนาะสำหรับเรื่องแบบนี้นะคะนั่นแหละค่ะพี่น้องสำหรับทางด้านน้อง YouTube นะคะเอิ้นว่า หลายคนบอกว่าบ่แม่นสิมาให้โชคอีกบ่เป็นหยังคือว่าจังซั่นนี่สำหรับบอสโจ เพิ่นกะเชื่อมั่นเด้เพิ่นกะมั่นใจเด้ค่ะพี่น้องว่าสำหรับในงวดนี้มีความรู้สึกและว่าจังซี่ล่ะค่ะพี่น้อง มีความรู้สึกว่าน้อง YouTube นี่สิให้โชคบอสโจเว้าขึ้นเองเลยเด้นะคะแล้วพอบอสโจเว้าขึ้นคักขนาดนี้ เอฟ ซี แฟนคลับจะพลาดได้อย่างไรเนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่งกันค่ะว่ามีตัวเลขใดแน่ที่ที่เกี่ยวข้องกับน้อง YouTube ค่ะพี่น้องนี่สำหรับน้อง YouTube นะคะหรือเด็กชายพัชรนามวงศานี่แหละค่ะพี่น้องเลขที่ห้องห้องคลอดเนี่ยแหละนะคะก็เป็นห้าศูนย์หนึ่งค่ะพี่น้องแล้วก็น้อง YouTube นี่เกิดในวันที่ เก้า ธันวาคมที่ผ่านมาอาจจะเป็นศูนย์เก่าหรือว่าหนึ่งสองก็ได้หนึ่งสองนี่คือเป็นเดือนเกิดพี่น้องก็คือเดือนธันวานี่แหละนะคะอ่าแล้วอ่าคลอดเวลา สิบนาฬิกาสิบห้านาทีค่ะพี่น้องแล้วก็น้ำหนักนี่ สามจุดสอง กิโลกรัมเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็ อ่าลองเอาไปเสี่ยงได้บันเถาะแต่ว่าบอสโจมั่นใจเลยค่ะพี่น้องว่าน้อง YouTube นำโชคเด้อลูกตามนี้เนาะนะคะเป็นจังใดบอสโจออกมาโพสต์ค่ะขนาดนี้ เอฟ ซี แฟนคลับเรียกได้ว่าแห่ตามกันรัวๆเนาะพี่น้องเนาะเอานั่นแหละค่ะพี่น้องก็อ่าตามที่ได้ขึ้นคลิปความฝันของแม่หน่อย เอฟ ซี แฟนคลับได้เบิ่งกัน เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนมีความคิดเห็นว่าจังไดแน่ก็ลองคอมเมนต์มาบอกมาจากกันได้แต่ว่าตามที่ได้เข้าไปเบิ่งอ่าได้คอมเมนต์ค่ะพี่น้องมีสุ มีแปดแล้วก็ใส่กับสุโตแปดหนึ่งอ่าแปดศูนย์ฮอดแปดเก้าค่ะพี่น้องโอ้โห แต่ว่าต้องบอกไปก่อนพี่น้องว่าแล้วแต่ดวงไผดวงมันอีหลีเนาะพี่น้องเนาะคนที่อ่าทำนายถือทำนายฝันถือนี่ก็สิได้ไปวันเถาะเนาะพี่น้องเนาะเอากะนี่แหละค่ะพี่น้องมื้อแรกนี่ก็ขอให้โชคดีโชคมากันสู่ผู้สุคนให้ได้ยินคำว่าเฮตึมเนาะพี่น้องเนาะนะคะนั่นแหละค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะก็ขอสวัสดีค่ะ